ไปกลับที่เดิมอีกนะคะ running back again ในทางคณิตศาสตร์ค่ะ พาลินโดรมเป็นจำนวนนับเมื่อเขียนเลขโดดเรียงย้อนกลับจากหลังไปหน้าหรือจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย แล้วได้จำนวนเดิมนะคะ เช่น พาลินโดรมที่มีเลขหนึ่งหลักค่ะ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เช่น เรามองทางนี้ก็คือ เก้า มองทางทางขวาก็เป็น เก้า ค่ะ พาลินโดรมที่มีสองหลักค่ะ ได้แก่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด เนาะ แปด แปด เก้า เก้า ค่ะ พาลินโดรมที่มีสามหลักนะคะ มีหลายจำนวนเลยนะ ครูยกตัวอย่างเช่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ หนึ่งร้อยเอ็ด สองร้อยยี่สิบสอง สามร้อยสิบสาม แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เช่น อย่างเช่นว่า เอ้ย เรามองไปทางนี้ค่ะ เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม มองทางนี้ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ มองทางนี้ก็จะเป็น ห้าเก้าห้า มองทางนี้ก็จะเป็น ห้าเก้าห้า เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ บอกว่าจงวง จงวงกลมล้อมรอบจำนวนที่เป็นพาลินโดรม น้องๆพร้อมกันหรือยังนะคะ นะ มา วงกลมนะคะ ที่เป็นจำนวนพาลินโดรมกันนะ แน่นอนค่ะ สองได้ไหม ได้ นะคะ ห้าสิบห้า ได้ แปดเก้า เรามองทางนี้เป็นแปด เอ้ย เรามองทางนี้เป็น เก้าแปด มองทางนี้เป็น แปดเก้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ แปด นะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสอง สี่ร้อยสี่ เนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ หมดยัง ตรงไหนอีก ใครเห็นบ้างเอ่ย อันนี้ไม่ได้นะ ห้าสองห้าสอง อันนี้ สองห้าสองห้า ไม่ใช่ น้องๆเห็นยัง นี่ไง หนึ่งพันเอ็ด อันไหนเอ่ย อันนี้ได้ไหม สี่เก้าเก้าหนึ่ง นะ สี่เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสี่ สี่เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสี่ อันนี้ได้ ตรงไหนอีกคะ ที่มองทางด้านซ้ายกับทางขวา มันคือเลขเดียวกัน หนึ่งศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง เอ้ย เอาใหม่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ โอเค อันนี้ได้ค่ะ อ่า อะไรอีกคะ ห้า อันนี้ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด แปด อันนี้ได้ อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ได้ อ่ะ ต่อมาค่ะ กำลัง เรามาพูดถึงนะคะ นะ เรามาพูดถึงกำลังค่ะ กำลังของพาลินโดรม คือพาลินโดรมซึ่งเลขโดดในหลักที่หนึ่งและหลักสุดท้ายเป็นหนึ่งหรือสอง ส่วนตัวเลขโดดในหลักอื่นๆจะเป็นศูนย์ค่ะ เมื่อนำมายกกำลังจะได้พาลินโดรมเช่น สิบเอ็ด กำลังสองก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง กำลังสองก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองร้อยเอ็ด เห็นไหม อันนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กำลังสองใช่ป่ะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย นี่ไง นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งล้านสองพันเอ็ด นะคะ ก็ไล่มาแบบนี้นะ หนึ่งหมื่นเอ็ด กำลังสองค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสองหมื่นเอ็ด ประมาณนี้นะคะ ยี่สิบสอง กำลังสองค่ะ เห็นไหม ก็จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบสี่ อืม มันจะเติมเลขศูนย์นะคะ เชื่อมตรงนี้นะ สองร้อยสอง กำลังสอง ก็จะเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์สี่ สองพันสอง ก็จะเป็น สี่ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่ สองหมื่นสอง ก็ได้เป็น สี่ แล้วตัวนี้ศูนย์กี่ตัวนะ สาม เออ มันจะได้ศูนย์ตามตรงนี้เลยนะ ดูดีๆนะ นี่คือ สาม แปด แล้วก็ สาม สี่ เห็นไหม ก็จะเป็น สี่ สี่ อ่า ร้อยแปดหมื่นสี่ค่ะ เรามาดูข้างล่างกันนะคะ จงเติมจำนวนในช่องว่างแล้วสังเกตผลลัพธ์ที่ได้ว่าเป็นพาลินโดรมหรือไม่ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ สองกำลังสี่ค่ะ สองกำลังสี่เป็นพาลินโดรมไหม ซึ่ง สองกำลังสี่ได้เท่าไหร่คะ สองกำลังสี่ สิบหกใช่ไหม เห็นไหม เป็นพาลินโดรมไหม มองทางนี้เป็น หนึ่งหก มองมาทางนี้เป็น หกสิบเอ็ด เป็นไหม ไม่เป็น สามกำลังสามเท่าไหร่เอ่ย สามกำลังสามคือ ยี่สิบเจ็ด สามสามเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดเนาะ เป็นไหม ไม่เป็น ห้าพันห้าค่ะ เป็นไหมคะ คูณกันแล้วเนี่ย อ่า ยี่สิบห้า ล้านห้า ยี่สิบห้าล้าน ห้าหมื่น แล้วก็ยี่สิบห้า แบบนี้จ้ะ เป็นไหมเอ่ย อ่ะ เป็นพาลินโดรมไหม อ่านจากซ้ายไปขวาหรือขวาเป็นซ้ายต้องได้เท่ากันนะ เป็นไหมจ๊ะ อืม ต้องอ่านให้เท่ากันนะ ถึงจะเป็นพาลินโดรมนะคะ ห้าพันห้ากำลังสอง อ่าไม่เป็นเนาะ ขอเช็คแป๊บนึงนะคะ อืม ต่อไปค่ะ สามร้อยสามกำลังสองค่ะ ได้เป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะ เป็นไหมคะ ไม่เป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกำลังสองนะคะ ได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้เป็นเนาะ เพราะเรามองนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็น สองร้อยยี่สิบสองกำลังสองค่ะ ได้เป็นอะไรเอ่ย สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ อ่ะ เป็นไหม ไม่เป็นค่ะ มีเป็นอยู่อันเดียวเองอ่ะ ใช่ปะ นะ มีเป็นอยู่อันเดียวเองนะ โอเค อืมอืมนะ เพราะว่าจะเป็นพาลินโดรมได้นะคะ น้องๆ ก็คือว่า มองทางเนี้ย ก็คือได้ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ใช่ป่ะ มองทางนี้ก็จะเท่ากับมองซ้ายมองขวา มองทางด้านซ้ายเข้าไป หรือมองทางด้านขวาออกมาอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องเลขเดียวกัน นะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของที่เรียกว่าเลขพาลินโดรมนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ระดับน้องๆที่อยู่ชั้นมหนึ่ง นะคะ บางโรงเรียน